อันนี้แกะกันรอยสีขาวๆนะฮะ จริงๆมันจะมีสีขาวๆ พวกเนี้ยรอบตัวเลยนะครับ ก็คือวิธีเอากันรอยออก กันรอยคือมันเป็นกันรอยของพื้นผิวสแตนเลสนะครับ จะลอกยากนิดนึง นะฮะ เนี่ยนะครับ อ่ะ ก็จะ จะไม่มีสีขาวๆแล้ว นะครับ โอเค จริงๆมันจะมีกันรอยรอบๆตัวเลย นะฮะ แล้วก็จะมี นี่เดี๋ยวลองดูตรงนี้ดู นะฮะ อันนี้อาจจะ อาจ อาจจะ อ่ะ บางจุดก็ต้องอาจจะปล่อยไว้บ้างนะครับ เพราะว่า ตรงนี้ตอนลอกนี่มัน มันยุ่ยไปละ เนี่ยฮะ คือการแกะคร่าวๆนะครับ คือหลักสำคัญคือเอากันรอยที่มันอยู่หน้าเตา หรือรอบๆตัวออกมาให้หมดก่อนนะฮะ พวกแถวๆเนี้ยเดี๋ยวว่างๆค่อยเอาออกก็ได้ เพราะว่ามันไม่ร้อนนะครับ แต่ถ้าสมมติว่า เราไม่ได้เอากันรอยบนนี้ออกหรือหน้าเตาออกเนี่ย เวลาเราใช้ไปแล้วเนี่ยมันร้อนเนี่ย เราจะเอาออกค่อนข้างยากนะครับ